โรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ ห้า ตำบลวังไซพูน อำเภอวังไซพูน จังหวัดพิจิตร บริหารงานโดยนายสุรศักดิ์หอมเจริญ มีครูปฏิบัติการจำนวน สิบสี่ คน พนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้างจำนวน สาม คน ช่างครุภัณฑ์จำนวน สอง คน และครูจากโครงการโรงเรียนคุณภาพจำนวน สี่ คน มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบหก คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้รูปแบบการบริหารการจัดการที่มีประสิทธิภาพ โฟร์ คิว ดังนี้ ด้านคุณภาพผู้เรียน สามจุดสามจุดหนึ่ง นักเรียนอ่านออกเขียนได้ โรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม ได้มีคำสั่งมอบหมายงาน ในการประเมินการอ่านการเขียนของนักเรียนแต่ละชั้น เป็นประจำทุกปีการศึกษา ตามปฏิทินที่สพปพิจิตรเขตหนึ่งกำหนด มีกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน มีเครื่องมือและนวัตกรรม เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนของนักเรียน มีการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงาน สรุปรายงานผลการประเมินการอ่านการเขียน และนำผลการประเมินมาวางแผน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้จำนวนผู้เรียนที่อ่านออกเขียนได้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สามจุดหนึ่งจุดสอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนมีมาตรฐาน ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คะแนนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์ห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดแปดเก้า ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยลดร้อยละ สองจุดหนึ่งหก ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบแปดจุดศูนย์เจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสามจุดศูนย์สอง ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบสามจุดศูนย์ห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบสามจุดห้าแปด ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดห้าสาม ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบสองจุดสามสาม ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดแปดห้า จากผลการประเมินและทดสอบข้างต้นของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีค่าเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นทั้งผลการสอบ เอ็น ที โอ เน็ต ป หก และ โอ เน็ต ม สาม ยกเว้นผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีค่าเฉลี่ยที่ลดลงร้อยละ สองจุดหนึ่งหก ซึ่งทางโรงเรียนได้มีการจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและห้องสมุดมีชีวิต และ สอง โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สาม จัดอบรมให้ความรู้และวิธีการใช้เทสบลูพรินท์ วิเคราะห์เนื้อหาและข้อสอบ เพื่อจัดกิจกรรมการสอนให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น โดยเฉพาะนักเรียนที่สมัครใจเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต คุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา สองจุดสองจุดหนึ่ง สามารถสร้างสถานการณ์และร่วมพัฒนาการเรียนรู้ เป็นผู้นำแห่งการเรียนรู้ และเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้เรียน โดยโรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม ได้ดำเนินการตามแผนงาน โครงการและกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ตามปฏิทินและตารางสอนที่กำหนดชั่วโมงไว้ เพื่อขับเคลื่อนโครงการ และได้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อบันทึกการดำเนินงาน และทบทวนหลังปฏิบัติงาน เอ เอ อาร์ สามจุดสองจุดสอง กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ระดับปฐมวัย ครูทุกคนได้ออกแบบและจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ ที่สอดคล้องกับหลักสูตรมาตรฐาน ตัวบ่งชี้ และสภาพที่พึงประสงค์ มีตารางกิจกรรม หก กิจกรรมหลัก โดยเน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัยครบทั้ง สี่ ด้าน ระดับขั้นพื้นฐาน ครูทุกคนได้รับการอบรมพัฒนาการออกแบบการจัดการเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามมาตรฐาน และตัวชี้วัดที่กำหนด จัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัยของเด็กและผู้เรียน ครูใช้สื่อหลากหลาย สื่อดิจิทัล สื่อ ไอ ซี ที บูรณาการจัดการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ตามฐานการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน โรงเรียนมีคู่มือการวัดและประเมินผล ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนระหว่างเรียนที่หลากหลาย พร้อมทั้งสะท้อนผลการประเมินให้ผู้เรียนได้ทราบ และพัฒนาการเรียนให้ดีขึ้น ด้านคุณภาพสถานศึกษา สามจุดสามจุดหนึ่ง การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม มีการจัดสภาพแวดล้อมในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนตามระดับดังนี้ หนึ่ง ระดับปฐมวัย การจัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย ภายในห้องเรียนมีสื่อ รูปภาพ ที่สวยงามเป็นหมวดหมู่ จัดป้ายนิเทศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างครบถ้วน ภายในห้องมีแสงสว่างเพียงพอ เหมาะกับการจัดการเรียนการสอน มีอากาศถ่ายเทเย็นสบาย และไม่มีเสียงรบกวน สอง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายในห้องเรียนของนักเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกห้องเรียน มีความสะอาดเรียบร้อย มีความปลอดภัย มีป้ายนิเทศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามวัย ภายในห้องมีแสงสว่างเพียงพอ และมีอากาศถ่ายเท ไม่มีเสียงรบกวน สามจุดสามจุดสอง สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินการจัดหาผลิตสื่อเทคโนโลยี เช่น แผ่นซีดี PowerPoint เป็นต้น เพื่อเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ประกอบการสอน และครูมีการผลิตสื่อเทคโนโลยีประกอบการสอน มีการลงทะเบียนยืมคืนสื่อ เพื่อแลกเปลี่ยนสื่อการสอน โรงเรียนมีการจัดสรรคอมพิวเตอร์ชนิดพกพาให้ครูผู้สอนทุกระดับชั้น จำนวน สิบสอง เครื่อง จัดอุปกรณ์เครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์ ดี แอล ที วี ทุกห้องเรียน และมีการติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตภายในโรงเรียนทุกอาคาร เพื่ออำนวยความสะดวกให้ครูและนักเรียนใช้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ และมีการนำภูมิปัญญาชาวบ้านมาให้นักเรียนได้เรียนรู้และนำไปประกอบอาชีพในอนาคตอีกด้วย สามจุดสามจุดสาม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม ได้มีวิธีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในโรงเรียนครบทั้ง ห้า ขั้นตอน ดำเนินงานสอดคล้องอย่างเป็นระบบได้แก่ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนมีการเยี่ยมบ้านคัดกรองผู้เรียนเป็นรายบุคคล สอง การคัดกรองนักเรียน โรงเรียนนำข้อมูลมาวิเคราะห์ โดยคัดกรอง เอส ดี คิว จากโปรแกรม School Hill Hero และการคัดกรองวัดแววความสามารถพิเศษ เพื่อจัดทำแบบสรุปนักเรียนเป็นรายบุคคล และจัดกลุ่มนักเรียนออกเป็น สี่ กลุ่ม คือกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ จะได้ดำเนินการแก้ไข ส่งเสริม พัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม สาม การส่งเสริมนักเรียน โรงเรียนได้มีการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทั้งด้านวิชาการ เช่น การเรียนสำหรับนักเรียนทั้ง แปด กลุ่มสาระ กิจกรรมชุมนุมตามความสนใจ เพื่อให้เข้าร่วมกิจกรรมและแสดงออกในทางที่ถูกต้อง เหมาะสม ไม่ประพฤติตนเป็นปัญหาของสังคม ตามโครงการส่งเสริมทักษะชีวิต ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม สวดมนต์ ฟังธรรมะ
ชูขึ้น
กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง การเลี้ยงปลาดุก การเลี้ยงไก่พันไข่ กิจกรรมอบรมนักเรียนแกนนำ สี่ การป้องกันและแก้ไข โรงเรียนจัดกิจกรรมอบรมนักเรียนแกนนำป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยการตรวจปัสสาวะภาคเรียนละหนึ่งครั้ง กิจกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และกิจกรรมการประชุมผู้ปกครองเพื่อร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหา ห้า การส่งต่อ โดยมีสองลักษณะ คือการส่งต่อภายใน ครูแนะแนว ฝ่ายปกครอง ครูประจำชั้น ครูพยาบาล เป็นต้น และการส่งต่อภายนอกโรงเรียนที่เป็นหน่วยงานภาคีเครือข่ายของโรงเรียน อาทิเช่น การร่วมมือแก้ไขความเสี่ยงจากนักสังคมสงเคราะห์ โดยสรุปภาพรวมแล้ว ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนสถิติการคัดกรอง เอส ดี คิว ดังนี้ นักเรียนกลุ่มปกติร้อยละ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นักเรียนกลุ่มมีปัญหา สองเปอร์เซ็นต์ นักเรียนกลุ่มที่มีความเสี่ยงร้อยละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ สามเปอร์เซ็นต์ สามจุดสามจุดสี่ แผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณที่มีความสอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และมีองค์ประกอบของแผนครบถ้วน เช่น วิสัยทัศน์ พันธกิจ ตัวชี้วัด ภาพความสำเร็จ สามจุดสามจุดห้า การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ โรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะความรู้อย่างมีคุณภาพ ดังนี้ หนึ่ง ระดับปฐมวัย มีหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัยที่มีคุณภาพ เป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุก ระดับปฐมวัย ส่งผลให้นักเรียนของโรงเรียนมีพัฒนาการที่ดีทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านสติปัญญา ด้านอารมณ์ ด้านสังคม อยู่ในระดับร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป สอง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีหลักสูตรรายวิชาครบทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดทำรายวิชาเพิ่มเติม ห้า รายวิชา ในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ได้แก่ รายวิชาภาษาจีน รายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร รายวิชาคณิตศาสตร์ รายวิชาดนตรีสากล และรายวิชาภาษาไทย โรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยมีหลักสูตรและแผนการจัดกิจกรรมแนะแนว หลักสูตรและแผนการจัดกิจกรรมลูกเสือครบทุกระดับชั้น ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการจัดกิจกรรมชุมนุมสำหรับนักเรียนครบทุกระดับชั้น โดยคำนึงถึงความสนใจของนักเรียนเป็นสำคัญ เช่น ชุมนุมดนตรีนาฏศิลป์และการแสดง และชุมนุมภาษาต่างประเทศเป็นต้น มีแนวปฏิบัติการวัดผลและการประเมินผลของสถานศึกษาที่มีคุณภาพ สามารถวัดผลและประเมินผลผู้เรียน ได้ตรงตามเกณฑ์ที่หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กำหนดไว้ สามจุดสามจุดหก ระบบการประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนเนินหัวโล้นหนองยางพิทยาคม มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐาน จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ ติดตามตรวจสอบคุณภาพตามมาตรฐาน มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา รายงานผลการประเมินตนเอง สามจุดสามจุดเจ็ด การบริหารจัดการการนิเทศภายในที่มีคุณภาพ โรงเรียนเนินหัวโล้นหนองยางพิทยาคม ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการนิเทศภายใน โดยวางแผนและดำเนินงานตามปฏิทินการนิเทศ มาเป็นเครื่องมือประกอบการนิเทศ และสรุปผลการดำเนินการ